ขอท้าคนที่มีตัวละครมากของตัวเอง ให้แกงตัวละครมากของตัวเอง ใครที่มีมาร์กแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมากของตัวเอง ให้แกงตัวละครมากของตัวเอง ใครที่มีมาร์กแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมากของตัวเอง ให้แกงตัวละครมากของตัวเอง ใครที่มีมาร์กแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมากของตัวเอง ให้แกงตัวละครมากของตัวเอง ใครที่มีมาร์กแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมากของตัวเอง ให้แกงตัวละครมากของตัวเอง ใครที่มีมาร์กแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมากของตัวเอง ให้แกงตัวละครมากของตัวเอง ใครที่มีมาร์กแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna.